อีกท่านหนึ่งจ้ะ คุณเมาโร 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 นี่ ท่านเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ ท่านบอกว่า ตอนแรกผมเห็นดวงแก้วอยู่ตรงหน้า ผมจึงนึกน้อมมาไว้ที่ศูนย์กลางกาย ทันใดนั้นตัวผมก็เข้าไปอยู่ในดวงแก้ว จ้า โอ้สุดยอดเลย นี่คุณเมาโรนี่สุดยอดนะ มีแสงสว่างเกิดขึ้นเต็มตัวผม สาธุจ้าสาธุสุดยอดเลยคุณเมาโร ผมขยายแสงสว่างออกไปทั่วห้อง สาธุทั่วโลก ทั่วจักรวาลโอ้นี่ไปกันใหญ่แล้วเนาะทั่วจักรวาลแล้วนี่นะ นี่จ้าคุณเมาโรเนาะ นี่นี่นี่ ก็ต้องไปทำซ้ำๆนะจ๊ะ ทำซ้ำๆแล้วเดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหมจ๊ะดวงแก้วยังอยู่ไหมจ๊ะ ยังอยู่ไหมจ๊ะคุณเมาโร ยังอยู่ยังอยู่นี่เนาะ ยังอยู่นอนซีเปเรเดนอนซีเปเรเดเนาะ นี่จ้า โอ้นี่เมื่อใจผมอยู่ที่ฐานเจ็ดตัวผมก็ขยาย เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ตัวผมอยู่ในดวงแก้วผมรู้สึกปลอดภัยเหมือนได้รับการปกป้องคุ้มครองนี่โหวาดภาพมาสวยๆทีเดียวเนาะ นี่ต้องเก็บภาพไว้นะจ๊ะนี่จ้านี่จ้า อืม อืม สาธุโอ้สุดยอดเลย นี่ นอนซีเปเรเด นี่นะจ๊ะ นี่ก็กี่ท่านกันไปแล้วเนี่ย สี่ห้าท่านแล้วนะ เอ๊ะนั่งกันดีๆนักเรียนได้ยินหรือเปล่าจ๊ะ ได้ยิน